เวลาที่ทำสวนจริงอ่ะพอเราตัดผลผลิตแล้วเนี่ยของจุ๋มสต็อกปุ๋ยยังไง
หนูจะสต็อกใบแรกปุ๋ยที่ใช้ทำใบแรก อย่างเช่น
เหรอ
12-36 ใบแรกหนูจะใช้อินทรีย์เคมีอัดอินทรีย์เคมี แล้วก็ยูเรียเนี่ยคืออาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างดูตามสภาพ แล้วก็ 1500 โอเค
แคลเซียมไนเตรต
อาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่โดยหลักคือ
อืม
12-36 ปีนี้หนูใส่ overdose จานเพราะว่าด้วยความว่าข้อใบเราสั้นใช่ไหมคะ
อ๋อต้องการยืด
ข้อใบเราสั้นหนูต้องการอัดให้มันแบบปึ๊ด
อืม อืมอืมอืม
ให้มันหลุดไปเลยอันนี้คือผลจากการที่ตอนพอตัดเสร็จปุ๊บหนูหว่านโดโลไมต์ก่อนเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ซื้อมา10ถุง แล้วก็หารเท่า หว่านไปก่อนเลย
ต้นหนึ่ง
ต้น
กระป๋อมหนึ่งน้องจุ๋มใส่ไปเท่าไหร่
กระป๋อมหนึ่งประมาณสักกระถางใหญ่นิดนึงอะค่ะ
กระถางปลูก
กระถางประมาณ1โลอะค่ะ ประมาณ2 กระถางประมาณนั้น
อ๋อ ก็ประมาณ 2 กิโลเนาะ
อาจจะประมาณ2 กิโลหว่านไปก่อนเลย
ค่ะ
แล้วพอประมาณสัก2อาทิตย์ เว้นช่วงหน่อยนึง หนูก็อัด 12-36 เข้าไปต้นหนึ่ง 3โล
อืม
ปกติ 12-36 หนูจะใช้แค่ต้นละโล ถ้ามุดใบเราไม่เคยทำสารก่อนนะเนี่ย
อืมอืมอืมค่ะ
แล้วก็พอจากนั้นปุ๊บถัดไปอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหนูตบยูเรีย
อืม
อีกต้นละโล
อืม
แล้วพอมันแตกใบที่นี่การแตกใบมันอาจจะไม่ได้แตกพึบ เพราะว่าสารมันยังค้างใช่ไหมคะแต่ผลปรากฏว่าพอเราโด่งไนโตรเจนไปปุ๊บ7วันหลังจากนั้นเราควรจะต้องตบสูตรเสมอเพื่อลดการถ่ายใบ
อ่า
ถ้าสมมติการแตกใบมันอลังการงานสร้างเพราะว่าเอ็นเราโด่งใช่ไหมคะ
อ๋ออืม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  อ่าอ่า
หนูไม่ได้ตบสูตรเสมอค่ะอาจารย์
อ่า
คือหนูปล่อยเลยเพื่อต้องการที่จะให้มันถ่ายใบชุดนู้นชุดนู้นนะคะให้มันถ่ายใบลง
ค่ะ อ๋ออือฮึ อืม อืม
อ่ะแล้วก็ผลก็เป็นไปตามคาด
ก็คือหลังจากที่น้องจุ๋มใส่ยูเรียไป
นั่นแหละค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าก่อนนี้คือมันอัด 12-36 มาแล้วพอหลังจากนั้นไปพอมันเริ่มแตกใบมันก็เริ่มถ่ายใบเก่าอะค่ะอาจารย์อันนี้ใบเนี่ยมันถ่ายไปรอบนึงแล้วนะคะตอนช่วงนั้นใช่
อืมนี่นะ ค่ะ
แล้วมันเพิ่งมาถ่ายอีกรอบนึงก็เมื่อช่วงที่ผ่านมาที่ว่าฟ้ามันปิดใหญ่โตจนเราขึ้นอะไรไม่ได้ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่มันเนี่ยมันก็เลยถอดอีกรอบนึงแต่มันก็ยังถอดไม่หมดนะคะอาจารย์
ค่ะ อืมแต่มันก็ยังถอดไม่หมดเนาะอืม
ใช่แต่ว่าพอมองโดยรวมแล้วปุ๊บอะใบมันแลดูสะอาดขึ้นใบมันแลดูสะอาดขึ้นจากการที่มันถ่ายใบพวกนี้ออก
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะอันเนี้ยใบที่เราต้องการให้มันถ่าย
ครับอาจารย์ลำแพนถามในเชิงสรีรวิทยาหน่อยกระบวนการถ่ายใบของต้นไม้
อ๋อมันคือมันเสื่อมสภาพเนาะปกติอะคือพอทุเรียนใบมันพัฒนาถึงอายุมันก็ถ่ายใบปกติเพราะว่ามันจะมีการแตกใบอ่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ออกมา
ค่ะ
เมื่อไหร่มีแตกใบอ่อนตัวใบอ่อนมันก็เป็นผู้ใช้อาหารที่แรงส่วนที่อยู่ในทรงพุ่มหรือใบแก่มันก็เสื่อมสภาพไปตามปกติ
ค่ะ
แต่ทีนี้อย่างที่น้องจุ๋มใช้ยูเรียเพื่อกระตุ้นกัน คือให้เอ็นโด่งอ่ะ
ค่ะ
เพื่อต้องการที่จะให้มันถ่ายใบก็เพราะตัวไนโตรเจนมันก็มา
ค่ะ
นี่แหละส่งเสริมการ
ค่ะ
พัฒนาการของใบอ่อนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ อาจารย์อันนี้ถ้าเราวัดไอ้เครื่องนั้นมันจะเราลองวัดนะ
อ๋อน้องจุ๋มอยากรู้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเผื่อจะได้เป็นข้อมูลว่าอีใบแบบเนี้ยคือมีควรมีอีใบแบบนี้
<chuckles> อีใบแบบนี้ อีใบแบบนี้ดูโอ้โห error เลยอ่ะ <laughs> อีใบแบบนี้เนี่ย
เอา error ไปเลย
error ไปเลยเนี่ย <chuckles>
ครับ
<chuckles> มันเครื่องมันบอกว่ามันจำไม่ได้มันใช่คลอโรฟิลเหรออะไรเงี้ย
หา
ครับ
หาสีเขียวไม่เจอเจอเหมือนกันนะเจอเขียวอะไรก็ไม่รู้
เออใช่ไหม
ครับ
<chuckles> นี่คือเขียวอะไรก็ไม่รู้
เขียวอะไรก็ไม่รู้
ครับ
มันคือเขียวแบบเขียวมีอะไรเคลือบอะ
ใช่
เขียวไม่อะไรเคลือบ
เขียว
นะ
ใช่ใช่
มัน เวลาที่มันจะถ่ายใบเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าพอมันเสื่อมสภาพนะเซลล์เสื่อมสภาพเนี่ยปกติผิวใบมันจะมีแว็กเคลือบอยู่นะ
อืม เออ
ค่ะ
ตอนนี้
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
แว็กก็คล้ายๆพอ
ใช่
ไหน
มันถ่ายไปนะโครงสร้างของเซลล์
อืมอืมอืม
มันเสียไง
ใช่
คราวนี้เขาจะมีอีกตำราวิชาการหนึ่งว่าเวลามันจะถ่ายใบนะมันจะต้องมีการโอนย้ายธาตุอาหาร
ค่ะ
ใช่ค่ะกลับคืน
จาก ใบนี้กลับคืนไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ธาตุอาหารที่ว่านี้เป็นพวกไหนบ้างอาจารย์
โอ้ยหลักๆก็เอ็นนั่นแหละค่ะเออ
เอ็นไป
อ่า
ก็เวลาเอ็นไปเนี่ย
ครับ
เราอาจจะเห็นได้ชัดอย่างประเทศที่เขามีฤดูกาลชัดเจน
ครับ
ใช่ไหมฮะที่มีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะพี่ยามยางพาราเนี่ย
ครับ
อันนี้เห็นชัดใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
โอ้นี่
น้องจุ๋มเขาก็จะ คืนพวกดึงพวกไนโตรเจนคือธรรมชาติของต้นไม้อยู่แล้ว
ครับ
ก็ดึงธาตุอาหารพวกนี้กลับไปที่กิ่งก้าน
ครับ
แล้วก็ ทิ้งใบ
ครับ
เนาะ
กระบวนการของต้นไม้
แล้วก็ทิ้งใบ
ก็ทิ้งใบ ครับคราวนี้พอเจ๊บอกว่าก็เติม ยูเรียไป
อืม
แล้วก็ไม่ได้ตบสูตรเสมอปรากฏว่าถ่ายใบ
อ่า
ถ่ายใบถ่ายใบสะใจเจ๊เลยค่ะประมาณนั้นเพราะ
ครับ แต่เจ๊เลยเหรอ
<chuckles>
คือเจ๊ต้องการให้มันถ่ายใบเพราะถ้ามันไม่ถ่ายปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าคือเราจะไปนั่งตาม
ครับ
list มันทุกยอดทุกกิ่งเราก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยในเรื่องของการโด่งเอ็นเพื่อให้มันมีเอฟเฟกต์เพื่อให้มัน
ใช่
อืม
ถ่ายเนี่ยลงให้หมดถึงมันอาจจะยังลงไม่หมดแต่ขอให้มันลงไปให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวตอนช่วงที่เรากระทุ้งเอาดอกถ้ามุดเรากักโศกเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วอัดน้ำปึ้งเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่มันจะสามารถถ่ายใบลงได้แล้วเราก็ไปรอจังหวะนั้นอีกทีนึง
อืมอืมอืม
คือเรื่องนี้มันค่อนข้างจะลึกซึ้งแต่อันนี้เราเอามาจากการสังเกตของเจ๊จุ๋มเอง
ใช่ อืม
ซึ่งเป็นเกษตรกรในแปลง
ค่ะ
ก็ เจ๊ก็บอกว่า ยังไงแล้วแต่การถ่ายใบเนี่ยสุดท้ายคุณจะได้ใบใหม่ที่
อืม
สวย
อืม
แล้วเวลาเดินดูต้นเนี่ย ฝนตกมาหน่อยนึงแดดออกฝนสลับแดด ใบเก่าทิ้ง
ค่ะ
เราจะเจอต้นที่เขียวชอุ่มเลยนะ
อืมอืม
ดูแบบว่าสดชื่นนะ
มันจะแลดูแบบมีออร่ามีออ
อืมอืม
มี
ร่า
อืม
ออร่า
เขียวเขียวแบบมีออร่าเลยประมาณ
ใช่
ค่ะ
นั้นนะคะแล้วก็ยิ่งถ้าสมมติว่าเราเอาหลักการตรงนี้ไปใช้คือเน้นในเรื่องของการใส่ทางรากใช่ไหมคะทางใบเนี่ยคือไม่ต้องไปใส่อะไรมันเยอะแยะมากมายปุ๊บใช่ไหมคะ
ครับ เออ ครับ
มันจะทำให้โครงสร้างใบเราค่ะอาจารย์มันจะไล่ไซส์ มันจะไล่ไซส์จากใหญ่ไปเล็กเหมือนที่เหียพยายามบอก
อา ใช่ใช่ใช่
เออ
เหมือนที่เหียพยายามบอกประมาณนั้นนั่นคือการปรับ
อืม
CN ratio ไปในตัวโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
โดยที่พอในช่วงใบสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นใบ2หรือใบ3ก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ศูนย์กดด้วยซ้ำเพราะตอนช่วงนั้นเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่เกษตรกรจะบี้จะค่อนข้างบี้เพื่อที่จะบังคับโครงสร้างให้มันใหญ่ก็ในเมื่อเราจะไปบังคับตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นทางรากก่อนเลย
ครับ
อ๋อ
หนูมองว่ามันน่าจะตอบโจทย์มากกว่าการที่เราจะไปบี้ตรงแบบคือบี้ตรงนั้นน่ะแล้วด้วยความที่ว่าคือชุดทางใบเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเงินนะแต่ถามว่าเราใช้ได้ไหมได้ถ้าเกิดว่าในสภาวะที่ฝนมันตกจากอันเนี้ยเราอาจจะเป็นจะต้องกดเพราะว่าตัวฝนเนี่ย
อา อืม ค่ะ
คือโดยปกติแล้วในเวลาทำใบเนี่ยเหียบอกว่าใบชุดสุดท้ายเนี่ยมันควรจะต้องทำให้เล็กกว่าใบชุดก่อนหน้านี้
อืม
เพื่อในการปรับ CA ratio แต่ปรากฏว่าปัญหาคือว่าใบสุดท้ายเนี่ยช่วงที่มันกำลังเป็นหางปลาทูกำลังจะคลี่กลางฝนมันชอบตก
<chuckles>
แล้วเราจะพ่นยาหรือเราจะกดโครงสร้างใบเนี่ยไม่ได้เพราะฝนมันตก
อืม
แล้วเอ็นอิสระมันเยอะแยะมากมายปุ๊บ
อืม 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 ค่ะ
มันก็เลยทำให้ใบสุดท้ายอ่ะมันไปใหญ่กว่าใบชุดก่อนหน้า
อืม อืมอืม
อันเนี้ยหนูอ่ะโดนมา 2-3 ปีเพราะเหตุผลเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะเอาศูนย์กดก็ตามแต่มันไม่ชนะ N นะคะอาจารย์มันไม่ชนะ
อาๆ
N มันไม่ชนะความชื้นสัมผัสในอากาศที่มันแบบวืดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเบ็ดเสร็จสุดท้ายก็คือได้พ่นได้เสียตังค์ <laughs> ได้เสียตังค์แต่ไม่ได้ผลปรากฏใบฉันใหญ่มากเลยทำไมใบสุดท้ายฉันใหญ่
ค่ะ อืมอืม อื มอืมๆได้เสียตังค์ <chuckles> ได้ลดทุน <chuckles> เออ
พอใบสุดท้ายใหญ่เท่านั้นแหละค่ะ ก็จะเป็นเอาละงานงอกแล้วต้องเติมเพื่อให้ชั้นใบมันหนา
อืม
ให้ชั้นใบมันมีความเขียวมันหนา
อืม อืม
เพื่อที่มันจะสะสมอาหาร แล้วก็ตีกลับเข้าท้องกิ่ง มันไม่จำเป็นหรอกก็ต้องมาไล่ไซส์ใบ กูดูเขาก็ว่าอย่างนั้น
<chuckles>
จริง
อืม
ไม่จำเป็นต้องไล่ไซส์ใบหรอกมันก็ออกดอก
อืม
จริง อันนี้จริง
อืม
แต่ ในการกว่ามันจะออกดอกอ่ะ การที่ใบใหญ่เสมอมาทุกใบกับการที่ไล่โครงสร้างใบมาตามพื้นฐานที่เราคุยกันตึง
อืม อืม
การออกดอกความยากง่ายในการออกดอกมันต่างกัน
อืม
มันต่างกัน แล้วทุนที่เราเอาไปสะสมเพื่อให้ชั้นใบมันหนา จากที่ใบมันกลางแล้วใบเล็กกับใบชั้นใบสุดท้ายมันใหญ่อะ
ค่ะ อืมอืม
มันต่างกัน
อืม
ใบเล็กเนี่ยเราอาจจะสะสมประมาณสัก2 รอบ3 รอบ มันก็เขียวเข้มดำมันกำแล้วมันแข็งแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ไอ้ใบใหญ่อะมันต้องพ่นมากกว่านั้น ไม่เชื่อเจ๊ลอง
อืม เออเนาะ
ไม่เชื่อเจ๊ลองทำดูเลย
ค่ะ
ก็ไอ้ที่บอกคือทำมาแล้ว ถึงได้บอกได้ว่ามันควรจะต้องทำแบบไหน
อืม
เพราะฉะนั้นไล่ไซส์ใบมาเลย
อืมอืม
แต่ในกรณีที่แบบมีข้อโต้แย้งถามมันก็ไม่ผิด มันก็ออกดอกได้เหมือนกันแหละ
อืมอืม
แต่มันออกดอกยากหรือง่ายอ่ะก็ต้องไปพิจารณาการเอาเอง
อืม
เพราะกระตังก็ไม่ใช่กระตังเจ๊
<chuckles> เออมันก็เป็นการปรับ ที่เขาพูดถึง CN ratio อา
มันก็จะไปเข้าทฤษฎี
มา
CN ratio โดยอัตโนมัติ
ใช่เป็นการปรับโดยที่เรายังไม่ต้องไป จัดการในเรื่องของการใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรมากมาย
ใช่ค่ะอาจารย์มา
อืมๆเราประเมินจาก
ค่ะ
รูปร่างหรือขนาดของใบมันเลยแล้วก็ใส่อืม
ค่ะถ้า ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ถ้าถามว่าไม้ที่มันอยู่ในป่า
อืม
ไม่เห็นต้องไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรทำไมมันเจริญเติบโตอะไรได้
อืมๆ
คือต้นไม้เนี่ยเขาสามารถปรุงอาหารได้เองจากการมีแสงแดดจากการมีคาร์บอนไดออกไซด์จากการมีน้ำมีออกซิเจนในอากาศอิสระ
อืม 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 อืม
ได้ออกมาเป็นอะไรน้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วแต่
อืม
มันก็เป็นสารตั้งต้นไปกระบวนการต่อไปเขาสร้างของเขาเองได้เพราะเขามีสารสีเขียวในใบเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องให้เกียรติเขานิดนึงอ่ะ
อา อา <chuckles> อาๆ
ให้เกียรติเขานิดนึงอะว่าให้เขาได้ทำตามใจเขามั่งโอเคถ้าสมมติเขาไม่ไหวด้วยสภาพอากาศที่มันแปรปรวนเป็นพืชเชิงพาณิชย์ก็ช่วยเขาหน่อยนึง
<chuckles> อืม อาช่วยเสริมเนาะช่วยเสริม
ช่วยเสริม
อืม
อย่ามองแค่ว่ามันเป็นพืช ที่สร้างรายได้มหาศาล <laughs> ต้องมองด้วยว่าทำยังไงถึงจะอยู่ได้ในวันที่มันเหลือแค่กิโล50
อื มๆๆ
บาทค่ะ
ค่ะอา
เมื่อกี้เจ๊พูดนี่ เป็นเลคเชอร์เลยนะ
อา
ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้ก็ต้องมี CO2 H2O
ค่ะ
แสงแดด
อืม
ใช่ไหมคะ
มีคลอโรฟิลล์
ค่ะใช่
แต่สิ่งที่ต่อไปนี้เกษตรกร เน้นเลยนะ เรื่องของพยากรณ์อากาศ
อืม
เรื่องของการเข้าใจสภาพอากาศ ดูดินี่ขนาดยืนคุยกับเจ๊อยู่แป๊บเดียวดูบนหัวเจ๊เด็
ใช่ นั่นไงมาอีกแล้ว
เออขึ้นมาอีกแล้วเป็น
เป็นไงบ้าง
คือมาอีกแล้ว
มาเป็นก้อนอีกแล้ว <chuckles>
มาอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้เพื่อนเกษตรกรฟังเนาะ ถ้าเกิด เรามีโอกาส ไปดูแปลงเชิงพาณิชย์
ค่ะ
ที่เขาทำโดยนักวิชาการเกษตร หรือทำโดยบริษัทที่
อืมๆๆค่ะ
มีการลงทุนเนี่ย เขาจะ ทำทุกอย่างได้แม่นยำ
อืม
คือการให้น้ำการใส่ปุ๋ย
อืมๆ
ค่ะ
การวัดสภาพอากาศ
อืม
กระบวนการในต้นไม้เขาแม่นยำมากเลย
ค่ะค่ะ
แต่ของเกษตรกรเราเนี่ยที่เราทำก็คือหนึ่งเรายังคิดว่าปุ๋ยกับยาคือหัวใจอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือพวกน้ำแต่เราไปให้ความสำคัญเรื่องของการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่ม
อืม
การจัดการสภาพอากาศ การเข้าใจต้นไม้อะเป็นอันดับรองลงไป
อืมค่ะ
มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องเจ๊หรอกพี่ยาเหมือนกัน เราก็เคยก็บอกว่าเราก็
ใช่ค่ะ
ไม่รู้มาก่อน
อืม
ใช่เราก็
พอเรามาทำในสวนเรามาติดตามเรามาคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาดูเลยเจ๊เขาทำยังไง แล้วอะไรคือปัจจัยช่วงนี้ ฝนตกเจ๊เกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อืม
ค่ะ
แล้วจัดการยังไง เราเห็นเลยว่า
ค่ะ
เราฉลาดขึ้นจากการที่เราเรียนรู้ต้นไม้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะปรุงอาหาร
ถูก
อากาศอย่างนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ใช่
สุดท้าย ปุ๋ยยากลายเป็น
ปัจจัยนู่นน่ะ 3-4 เลย
ถูกรัด ถูกลดลงไปแล้ว
อืมอืมๆ
ปัจจัยจากอันดับหนึ่งลงไปนู่น 3-4 เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างต้นนะคะอย่างที่อาจารย์ลำแพนบอกปรับโครงสร้างต้นรู้พื้นฐานว่าเขามีการปรุงอาหารเองได้อะไรยังไงเติมแต่งเมื่อเขาขาดช่วยเขาหน่อยเมื่อเขาแบบว่าไปไม่ได้แล้วเพราะเขายืนอยู่เงี้ยเขาไปไหนไม่รอดอันเนี้ยหนูมองว่ามันโอเคแต่ถามว่ากว่าจะบรรลุมาแบบนี้ได้นี่ก็ตัวเองก็โง่มาหลายปีเหมือนกัน
อืมๆ อืม <chuckles>
แล้วก็ค่อยฉลาดขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะอะไร
เออ
พอย้อนกลับไปว่าเวลาเราไปดูแปลงเชิงพาณิชย์แปลงที่เขามีการทำตามหลักวิชาการตามหลักวิทยาศาสตร์เป๊ะๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เขาต้องการคือผลผลิตที่มีคุณค่าทางการตลาดเพื่อเอาไปขาย
ค่ะ
สร้างกำไรต่อการทำการเกษตรของเขา
ค่ะ
อืมๆ
แต่เกษตรกรเราพอเราลืมนึกถึงข้อนี้ไปเนี่ยบางทีเราลืมไปนะว่าไอ้ที่เราถมไป 3-4 รอบเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทุนมันเพิ่มขึ้น 3-4 เท่าเนี่ยและกำไรอยู่ตรงไหน
ค่ะ ใช่ต้องคำนวณจุดคุ้มทุนใช่ไหมคะแต่มันจะมีบางกรณีที่การทำสวนเนี่ยคือเอาแนวคิดของการทำธุรกิจกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นเหล็กดัดอะไรพวกนี้คือมันสามารถที่จะ เป็นบล็อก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 ได้คำนวณกำไรขาดทุนได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะในต่อปีใช่ไหมคะเอามาใช้กับการบริหารสิ่งมีชีวิตปรากฏว่ามันล้มเหลวมันล้มเหลวเพราะสิ่งมีชีวิตมันไม่ได้เป๊ะเป๊ะเหมือนเหล็กท่อนที่เราจะตัดกี่ท่อนก็ได้เราคำนวณเป๊ะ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 มันไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศความเข้าใจในสรีรวิทยาของเขาซึ่งเราก็มองว่าแต่ว่าคือด้วยความที่ว่ามีเงินอ่ะคือมีเงินมันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้แต่เราก็มองว่า
อืม อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
สวนทุเรียนในประเทศไทย สวนใหญ่ๆมันมีจะสักกี่สวนส่วนใหญ่มันจะเป็นเกษตรกรรายย่อยเหมือนหนูเนี่ย
อืม อาใช่ๆเยอะ
เป็นเกษตรกรรายย่อยมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงด้วยประมาณนั้นถ้ามุดเราไปทำอย่างนั้นปุ๊บเราไม่ดูว่าคือเราเป็นรายย่อยปรับเทคนิคกันนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมๆ
หนูว่ามันก็น่าจะช่วยกันได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งแบบว่ามันดิ่งลงเหวตึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เจ็บมาก
อืม อืม
มันก็น่าที่จะดีกว่าปรับเปลี่ยนซะลองปรับเปลี่ยนประมาณนั้น
อืม
วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลย
เรื่อง
แนวคิดของเจ๊นะ ปรับเปลี่ยนมาเมื่อ3 ปีก่อนเจ๊คิดอีกอย่างหนึ่งวันนี้เจ๊คิดอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อหนูมีพัฒนาการใช่ไหมพี่
รู้ตัวปะ เออ
<laughs> หนูก็ปรับเปลี่ยนแต่ละปีไปเรื่อยๆจากประสบการณ์ของปีที่แล้ว
จากประสบการณ์เนาะเออ ใช่ๆ
เออ
จาก 2-3 ปีที่แล้วบวกกับปีนี้ก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆก็จะพูดในสไตล์ที่แบบว่า
อืม
คือด้วยความที่ว่าคนหลงวังวนเข้ามาอยู่ในตรงเนี้ยไม่น้อยเราแค่อยากจะบอกว่าลองฟังแนวคิดเราดูคือเราก็เจอมาแล้วแบบนี้เนี่ยเจอมาแล้วปุ๋ยยาอัดยงอัดยาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่อยากให้ใครแบบหลงจนเกินไปว่าเฮ้ยมันเป็นพืชทำเงินแต่เบ็ดเสร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยคือถ้าลองฟังแล้วลองปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าฟังเราแล้วลองคิดลองเอาไปปรับเปลี่ยนไม่ต้องทั้งหมดหรอก
อืมๆ
ไหนลองที่เจ๊จุ๋มมันพูดว่าอย่างเงี้ยจริงไหมลองคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเองมันอาจจะไม่ได้มีเขียนในตำราเล่มไหนด้วยซ้ำแต่เราพูดจากประสบการณ์ที่เราเจอมาเราก็อยากเห็นในรุ่น
ครับ
generation ใหม่
อืม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่คุยกันอยู่ตอนนี้มันจะเป็น gen หลังนะพี่
ครับ
gen รุ่นน้องหนูนะ
อืม
ที่ต้องกลับมารับช่วงงานสวนแต่ก็ยังทำได้เองไม่เต็มที่
ครับ
อืม
ประมาณนั้น